แต่ว่าช่วงนี้เราไปดูเรื่องของทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่าหลังจากที่ก็เดินทางไปเรียบร้อยละ
ครับ อืม
นะคะก็มีภาพบรรยากาศเรื่องของการเดินทางการไปถึงมีแฟนๆไปรอขอลายเซ็นนะตายละ อุ้ยอุ้ยคุยต่อสิเปล่าน้องน่ารัก
อะไรฮะ เอาตีคุณตีบุญเกียรติฮะ
<laughs> น้องน่ารัก
เดี๋ยวก่อนเราเดินไปเราขึ้นเครื่องบินแล้วเหรอ
ยัง
เออยังอยู่โรงแรมไม่เหรอ
มีภาพขอโทษมีภาพซ้อม
อ๋อคุณ อ่ะคือคุณจะบอกว่าเดินทางไปรวมตัว
ไปรวมตัวกันขออภัยเดินทางไปรายงานตัวมีแฟนๆไปรอต้อนรับขอลายเซ็นยังไม่ได้เดินทางยังไม่เดินทาง
ที่โนโวเทล เอ อ ก็ตกใจไม่ไปเมื่อวานเอง เออ
ก็ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะคะแล้วก็
ครับ ได้เห็นชนาธิปไปก็โอ้ยเอาแล้วได้เห็นเจ
ใช่ แล้วตอนภาพซ้อมนะเห็นภาพเจซ้อมแล้วเรารู้สึกว่าโหในที่สุดอะเรารอเจมานาน
ปฏิวัติคำไหม ใช่ใช่ โอ้เดี๋ยวนี้นักบอลหรือว่าดารานะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้แต่งตัวหล่อเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้นะ arrival photo หล่อเลยนะ
เจริญศักดิ์
นี่ นะคะก็
ปารเมศอาจวิไล
นี่มาละนี่เจ คืออย่างที่บอกค่ะตอนนี้ไปตาม IG ช้างศึกได้นะ
อืม
หูคอนเทนต์ดีมากนี่นะชอบมาก
ครับสุพนันท์
คือคอนเทนต์เขาก็ดีมานานแล้วแหละแต่หลังๆมันมีความแบบมีเอานักบอลมาเล่นเกมมีอะไรมันเหมือนแบบ
ใช่ เอาธีรศิลป์มาคุยกับดาราด้วย
<laughs> แต่ทีนี้ประเด็นก็คืออย่างที่เรื่องของ อิชิอิเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์เขาบอกว่ารู้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องการแต้มให้ได้มากที่สุดใน2เกมนี้
อืม
การที่นักเตะจะมาซ้อมกันครบทีมในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอผู้เล่นจากลีกต่างประเทศมาสมทบก็เป็นเรื่องที่ทราบอยู่แล้วแล้วก็มีการวางแผนรับมือแล้วก็โปรแกรมการซ้อมก็วางแผนเอาไว้แล้วนะคะให้มันแบบเหมือนเหมาะกันส่วนเรื่องเปลี่ยนโค้ชของเกาหลีใต้เนี่ยอิชิอิยอมรับเลยว่ามันยากนะคือเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดแล้วโฟกัสที่วิธีการเล่นของเราเท่านั้น
อืม อืม ครับ ครับ
นะคะส่วนประเด็นที่ไม่เรียกบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญามาติดเนี่ยนะคือ ทางอิชิอิให้เหตุผลได้นี่นะว่าให้เหตุผลได้ดีเลยนะคือเขามองว่า1เอกนิษฐ์ไม่ได้ไปเล่นเอเชียนคัพ
อ่า
จึงไม่เข้าใจวิธีการเล่นหรือแท็กติกของทีมเท่ากับนักเตะที่ติดทีมไปเล่นมาแล้ว
ก็มันหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะเอาตามตรง
ใช่แล้วการเลือกผู้เล่นครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเน้นจากคนที่ไปเอเชียนคัพ
<coughs> อืม
เป็นอันดับแรกแล้วเอาจริงๆคืออิชิอิเองก็เดินทางหรือว่าดูเกมดูตามดูเขาเรียกอะไรเอาผลงานของนักเตะเอกนิษฐ์เนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่นในเจลีกด้วยในช่วงที่ผ่านมาก็คือก็เป็นเหตุผลว่าทำไมไม่ได้เรียก
อืม ครับ ใช่ฮะ ตรงเนี้ยถือว่าค่อนข้างพลิกล็อกนะคือไม่มีชื่อเลยอ่ะ
ใช่ ตอนแรก
ติดต่อมาหลายเกม
จริงแล้วเราก็ เสียดายเหมือนกันเนาะ
ซึ่งไอ้ตรงนี้เราก็อย่าไปซ้ำเติมเขาเลยนะครับ
ใช่ใช่
ผมว่าเขาก็คือคนไทยนี่แหละคือสโมสรถ้านักเตะไทยเก่งในญี่ปุ่นมันเป็นเรื่องดีแหละเออเขาไม่ได้ลงไม่ควรดีใจ
ใช่ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ยัง จริงคือเอาใจช่วยนะเราอยากให้บุ๊กได้ลงเล่นนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับน้องสักหน่อยแต่ก็
อืม เออ
เราก็ถือว่าเรายังต้องส่งใจไปช่วยอยากให้เห็นเขาแบบให้เขาได้แบบ
เออ ใช่
ทำผลงานได้ดีอ่ะ
ไม่งั้นลองคิดดูนะถ้าเขาเป็นคนรับสารเนี่ยโอ้โหคนไทยด้วยกันเองด่าผมขนาดนี้ผมจะได้ลงไหมวะเนี่ย
ใช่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 แต่คืออย่างที่บอกอะตอนนี้โดยสถานการณ์ขนาดเจตอนนั้นที่ไม่ค่อยได้ลงยังเครียดเลยแล้วบุ๊กจะเครียดขนาดไหนเพราะฉะนั้น
ใช่ ขนาดประสบการณ์เยอะกว่าด้วยนะ
จริงเพราะฉะนั้นสิ่งนี้การที่อิชิให้สัมภาษณ์ให้เหตุผลชัดเจนแบบนี้สำหรับเราคือ ก็เข้าใจได้แต่ถามว่าโหจะต้องไปแบบก็เห็นไหมบอกแล้วตอนนั้นแบบมันเป็นเหตุผลคนละช่วงเวลากันเพราะฉะนั้นเราก็อย่างที่บอกว่ามี
ใช่ ไม่อนาคตเขาอาจจะอยู่ยาวกว่าแล้วก็กลับมาเป็นตัวหลักของทีมชาติก็ได้ให้มองยาวกว่านี้หน่อยก็ได้
ใช่ ใช่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแบบช่วง ที่ชีวิตไม่เป็นไปตาม ที่คาดไว้แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไปไง
คือจริงๆนะเราไม่รู้จริงๆนะว่า ข้างในอ่ะเขาโดนกดดันอะไรหรือเปล่าด้วยนะอาจจะแบบเฮ้ยถ้ายูกลับมาแล้วยูเจ็บไอไม่ต่อสัญญายูนะก็ได้นะ
ใช่นะคะแต่ว่าทางด้านของเจชนาธิปค่ะนี่ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของทีมชาติไทยนะคะก็พร้อมบอกเลยร่างกายสภาพตอนนี้ก็พร้อมที่จะลงช่วยทีมชาติไทยในการเจอกับเกาหลีใต้ทั้ง2นัดถึงแม้ว่าจะเป็นรองเยอะแต่ก็เชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะบุกไปชนะหรือเสมอได้แม้จะมีความหวังเพียง
อืม อืม
1% ก็ตามแต่ก็ยืนยันนักเตะทุกคนพร้อมสู้เต็มที่แล้วก็สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนะคะจะไปเยือนเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันที่
อืม
21 มีนาคม 18 นาฬิกาตามเวลาในบ้านเรานะแล้วก็จะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่
อืม
26 มีนาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่ครับ